รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ ตัวนี้เป็นวินเทจนะครับ วินเทจเป็นระบบสเตอริโอสองลำโพงนะฮะ National นะครับ โมเดล ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ เป็น Made in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านเรานะครับ สามารถเล่นเทปต่อจากอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์เข้าเครื่องนี้ได้นะครับ ผ่านช่อง Line in อันนี้จะเป็น Line in นะ เป็น แอล อาร์ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า อันนี้เป็น Line out นะครับ อันนี้เป็นไมค์นะครับ อันนี้เป็นหูฟัง หูฟังเสียบได้ทั้งสองรูเลยนะครับ แล้วก็หูฟัง headphone ตัวหนึ่งนะครับ รูใหญ่นะครับ มีสายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แถมให้นะครับ ไฟหัว ตรงรุ่นนะครับ เป็นหัวกลมนะครับ แล้วก็ใช้ถ่านได้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านหกก้อนเบอร์ดี ทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้นะครับ ทีนี้ Made in Japan นะครับ เสาที่ยมหนาไม่งอสภาพดีแล้วฮะ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันนะ เลื่อนลงล่างสุดเป็นเทปนะครับ เลื่อนตรงกลางเป็นวิทยุนะครับ กลางวิทยุ ข้างบนจะเป็น Line in นะ โทนอยู่ฝั่งนี้นะครับ หน้าปัดตึกขึ้นหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ภาพได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็มให้นะครับ
นั้น ผู้ฟังทั้งหลาย
อันนี้เอ เอ็ม นะฮะ ใช้งานได้นะครับ
ที่ฟังรายการอยู่ขณะนี้ทุก
อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ
ว่าเป็นการ
ได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะนะครับ
วางระบบ
ทดสอบอัดนะเดี๋ยวผมจะลองอัดจากวิทยุลงเทปนะ
แห่งพระธรรม
กด record นะครับ
เพื่อได้นำเอาไปประกาศให้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างจากศาสนาอื่น
เทปหมุนแล้วนะฮะ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ
ในยุคเดียวกัน และเพราะระบบที่วางไว้นั่นแหละ
อ่า เดี๋ยวลองฟังดูเลื่อนลงล่างสุดกอขวา ฟังที่อัดเมื่อกี้นะนะครับ
เพื่อได้นำเอาไปประกาศ
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ให้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างจากศาสนาอื่น
ตัวนี้สามารถปรับ speed เทปได้ด้วยนะครับ
ในยุคเดียวกัน
เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป และตรงนี้เป็น
และเพราะระบบที่วางไว้นั่นแหละ
เสียงนะครับตัวนี้เป็น mono สเตอริโอนะ อันนี้เป็น Y นะ mono สเตอริโอ Y นะครับ เสียงมันจะ Y นี่จะออกกังวานเหมือนเอ่อ surround ปัจจุบันนะ ส่วนปุ่มนี้เป็นการเล่นวิดีโอเล่นเทปพร้อมกับวิทยุนะครับ อ่า ต่อไปเป็นระบบ Line in นะครับ ต่อเข้าไปแจ็ค แอล อาร์ นะครับ ออกมา เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า เข้าโทรศัพท์นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบที่ต่อจากวิทยุเครื่องเล็กนี้นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะ เปิด YouTube เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ ให้เลื่อนขึ้นบนสุดนะนะครับ สถานะไฟปกติปกติทุกอย่างนะ ที บี เอส เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ
จะได้เพิ่มทำอย่างไร
อันนี้เปิดจากเครื่องนี้นะนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
เนื่องจากอยากจะใช้แบบต่อเนื่องนะครับหมดก็อยากจะได้ใหม่อยากจะได้เพิ่มอยากจะได้อีกทำอย่างไรนะครับ
เคาน์เตอร์เดินนะครับ
ก็ติดต่อมาทางรายการนี่แหละนะฮะ
รีเซ็ตได้นะครับ
เราก็จะมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับจัดส่งให้ถึงบ้านโดยที่ตัวของท่านไม่ต้องเดินทางมารับ
อ่าทดสอบฟังนะครับ เลื่อนลงนะครับ เดี๋ยวผมปิดแล้วนะครับ ปิด Line in นะครับ แจ็ค แอล อาร์ เข้าตรงนี้นะฮะ นะครับ ทดสอบฟังนะครับ
นะครับ
นี่ฮะที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ
จัดส่งให้ถึงบ้าน โดยที่ตัวของท่าน
นะฮะได้หมดนะครับ กดซ้ายกดขวาได้เต็มระบบเลยนะ
อยากจะได้ใหม่อยากจะได้เพิ่มอยากจะได้อีกทำอย่างไร
นะครับ
นะครับ ก็ติดต่อมาทางรายการนี่แหละนะฮะ
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเป็นบูมใช้ boombox นะแต่ไม่ boombox หรอกนะฮะ
เราก็จะมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้าน
ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก่อนหน้าก่อนหลังในปกติเต็มระบบเลย ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือ volume มัน เวลาเลื่อนขึ้นประมาณนี้ มันจะ spark ขึ้นหนึ่ง นะฮะ นี่ฮะ แต่แต่เลื่อนปิดเปิดได้ปกตินะ นี่ฮะปกติเลย ปรับ speed ได้นะครับ ปรับ speed ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น volume ใหม่ อันนี้ตรงกลางก็คือมาตรฐาน speed เลื่อนมาทางขวานะ ตรงกลางในมาตรฐานนะครับ
今
อันนี้ขวาสุดนะฮะ
もう
อ่า ได้หมดเลย อันนี้โหลดเสียง mono
誰もいない海、愛
stereo wide นะฮะ ต้องฟังวิทยุถึงจะรู้เรื่องนะตัวนี้
面影
นะฮะ
帰らなくても
เดี๋ยวจะเปิดวิทยุแล้ว test ระบบ wide ให้
สอนไม่ให้ทำชั่วให้ทำดี
ห้าพันค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยเปิดสายทำนายสดแนะแนวทาง
สถานะ เอฟ เอ็ม Stereo อะไรติดปกติหมดนะครับ
สอง แปด
นะ นะครับแล้วก็
一人
เนี่ยเปิดปิด volume ปุ๊บเปิด มันจะสะบัก spark อยู่ตรงนี้ แต่ก็ปกติแล้วฮะ
一人でも一人でも死にはしないと。
อันนี้ปรับโทนนะครับ
ララララララ。
อ่าเดี๋ยวจะลอง test เพลง ไทยให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นคาราบาวนะติดลิขสิทธิ์นะถ้าเปิดเยอะ เดี๋ยวผมจะเปิดนิดเดียวนะให้ฟังเป็นเพลงไทยนะครับ
ไม้หัวใจ บ่งบอกความในใน
เบสแน่นนะครับตัวนี้ โอเคใส่ตามนี้นะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวขอบคุณครับ